น่ะร้อนร้อน
อืมอ๋อลื่นลื่นเลยลื่น
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนตูดนะเห็นไหมป๋าบอกว่ามันร้อน
ร้อนใช่ไหม
นี่ ลงเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ได้ป่ะ จับมือด้วยเดี๋ยวลื่น
อ่ะคอยจับคอยจับ
เอามา
ว่ามันร้อนอ่ะ
อ่าลงอันใหญ่ก็ได้มา
ไม่เอาอ่ะ
เอารู้ๆสิ
ไปไปแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆหน่อยค่อยมาเล่นค่ะเออเออทีเดียวทีเดียวตั้งลงมาเลยนะนี้
เอาลงมาแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องเล่นเอามาแล้ว เอาลงตามเฮียต้องลงตามเฮียแล้ว
กลัวมันไม่ไม่เป็นไรเนี่ย
ไม่กลัวสิ นี่อะป๋าจับ
ว้าว
ว้าว
แรงมากร้อนอ่ะอันนี้มันไม่หมุนใช่ไหม
เออก็บอกเออเอาเลยลงน้ำเลยอ่ะป่ะขึ้นห้องดีกว่าร้อนขนาดนี้
มากี่คะเธอดูลูกก่อนนานี้ระวังลื่นนะนานี้เดินดีๆนะคะ
ได้ป่ะลูก อ่ะ เออ จับแล้วก็นี่โอ้โหนี่หนูปีนขึ้นมาเองเลยวะ
อันนี้เรามาสไลเดอร์เนี้ยไม่เป็นไร
หนูไปขึ้นบันไดโน่นตรงนี้ต้องของเจ๊คอ ไม่เอา ไปแล้วป่าร้อน
งั้นหนูขอลองสไลเดอร์นี้ก่อนลองสไลเดอร์ปรับ
เอาขึ้นไปขึ้นบันไดใหม่สิ
พอไม่เอาหนูหลับแปะลงมาเล่นน้ำแล้วว่า
อ่า โอ้โห มันร้อน
มาเราขอนะ
ไม่ได้อ่ะ
ไหน Baki_Nani ดิอะขอดูลูกด้วย
อ่ามา นี่มานี่อ่าหนูจะเล่นเล่นเร็วๆ
มานี้มามาเล่นนี้กับเฮียดิ
งานนี้เดี๋ยวร้อนลงมา เดินลงอ่ะ
อืม ป๊าป๊าให้นานี้มาเล่นนี้กับหนูดิ
เออหนูก็บอกว่าขึ้นไปเล่นอันใหญ่
อันนี้ มาเล่นนี้กับเฮียเร็ว ไม่เป็นไร
อ่ะ มาปลาอุ้มปลาอุ้ม
อ่ะ Baki ลงมาก่อนก็ได้ค่ะปะ
ไม่เอาลงลงพร้อมน้อง
อ่ะเหยียบ เอาเหยียบจับเหล็กเออ
อ่ะมา เดี๋ยวลงพร้อมกันนะไม่เป็นไร อ่ะดูเฮียก่อน
อ่ะลงตามเฮียไปสิลงตามหลัง
ไม่เอา
ได้นี่ไงมาอยู่นี่
ตามหลังตามหลัง
ตามเฮีย
อะ
เฮีย
มา ไม่เอาไม่ไม่น่ากลัวอ่ะมานี่
อ่ะดูเฮียสิ
ดูเฮียนะ
เนี่ยลงตามเฮียลงไปอ่ะ
เนี่ยมันมันฝืดเนี่ยมันฝืด
มันฝืด อ่ะไปแล้วไปแล้วไป
อยากเล่นท่านี้อ่ะ
ร้อน ไปเถอะ
ถ้างั้นนานี้ก็บาย
ไปแล้วนานี้ปะค่ะ
ไปสิระวังลื่นเดิน
ไม่
อ่ะอ่ะลงมาลงมาอ่ะลงมาค่ะพอแล้วลูกเดี๋ยวโลนนะนี่ค่ะไม่มีคนดูนะข้างบนน่ะไม่มีคนนะลงมาเลยลงมาเลย
นะคะเอาเอเชียนะนะ
หน้าแดงหมดแล้ว
ไป
เอามาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเมื่อกี้
ฮัน
เดี๋ยวชนกันเอาลงมาได้แล้วค่ะ
ฮัน เอเช มันมาค่ะเอเช